คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าได้ สี่ วงร็อกแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ มาประชันบนเวทีเดียวกันค่ะ
แม้เมื่อวานนี้ดีกรีความร้อนจะระอุถึง สี่สิบ องศา แต่ขาร็อกนับหมื่นก็ไม่พลาด แห่ไปมันในมหกรรมคอนเสิร์ต ดนตรีร็อกกลางฤดูร้อนอากาศอย่างนี้มันน่าร็อกอ่ะ ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีกันแน่นขนาดเลยนะคะ กับ สี่ วงร็อกชั้นนำที่มาร่วมมันกันถึง สี่ ชั่วโมงเต็ม ประเดิมเวทีด้วย Big Ass ที่หยิบเอาทั้งเพลงช้าและเพลงเร็ว และไม่ลืมที่จะหยิบเพลงลมเปลี่ยนทิศจากอัลบั้มชุดใหม่ของพวกเขามาให้ฟังกันค่ะ ตามมาด้วยวงโปเตโต้มาพร้อมกับเพลงฮิตแบบชุดใหญ่ อย่างเพียงพอขอบคุณที่รักกัน รักเธอไปทุกวัน และเพลงใหม่ฮู้ฮูที่ได้เจ้าพ่อแรปเปอร์อย่างโจอี้บอยมาร่วมแจมด้วยล่ะค่ะ ขณะที่วง Paradox ก็ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังเลยนะคะ จัดเต็มมาอุ่นเครื่องก่อนที่คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขาจะมีขึ้นในต้นเดือนหน้า และปิดท้ายด้วยวง Body Slam ที่แม้หนุ่มตูนจะยังไม่หายดีจากอาการข้อเท้าซ้ายพลิกจนต้องใส่เฝือกมาขึ้นเวที ก็แสดงสปิริตส่งเพลงเพราะกว่า สิบ เพลง มาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ไปแบบถล่มทลายค่ะ
ค่ะขยับมาที่คริสหอวังกันบ้าง เธอบอกว่ากำลังจะมีงานหนังเรื่องใหม่นะคะ แล้วก็ไปเช็คข่าวของเคนภูมิภูมิกันหน่อยดีกว่านะคะ มีข่าวไปพัวพันกับเอมี่แม็กซิมแฟนของฮาวเวิร์ดหวังค่ะ
หลังหนุ่มแท็กภรัณยูออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมถึงกรณีที่สาวเอมมี่มิสแม็กซิมแฟนสาวของอดีตนักร้องสุดเช้าฮาวเวิร์ดหวัง ออกมาแฉว่าเป็นหนึ่งในบรรดาหนุ่มๆที่เธอเคยมีสัมผัสด้วย ว่าสิ่งที่เอมมี่พูดออกมานั้นไม่เป็นความจริง ล่าสุดก็ยังมีชื่อของพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิพ่วงติดมาด้วยอีกหนึ่งคน โดยหนุ่มเคนก็เปิดใจด้วยอาการเซ็งๆว่าตนเคยร่วมงานกับสาวเอมมี่ในละครแรงเงาเท่านั้นไม่ได้สนิทเกินกว่าเพื่อนร่วมงานอย่างแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าผมก็แบบไม่ได้แบบมีข่าวแบบพวกนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อยากมีหรอก ผมว่า ก็ อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆในแบบรู้จักกันในกองเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไร ถ้ามีโอกาสได้คุยก็คงก็คงก็คงถามมาแหละอืมก็อย่างที่บอกครับผมไม่อยากแบบมีข่าวอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ก็นิดนึงก็เครียดนิดนึงครับ
แต่คนที่ไม่ต้องปวดหัวเรื่องข่าวเพราะกำลังมีงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ให้โชว์ฝีมือ ก็คือสาวคริสหอวัง ที่เตรียมประชันบทบาทกับตลกหญิงซุปตาของเมืองไทย ตุ๊กกี้ชิงร้อย ซึ่งแม้ตอนนี้จะยังไม่สรุปชื่อเรื่อง แต่สาวคริสรับประกันว่าหนังเรื่องนี้จะหัวเราะกันจนท้องแข็งแน่ๆค่ะ
ก็อ่านบทกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สนุกมากตลกมากค่ะ แต่ว่าของคริสเนี่ยอาจจะเป็นแบบไม่ได้ปล่อยมุกเหมือนพี่ตุ๊กกี้เนาะอาจจะเป็นด้วยเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาตลกไปค่ะ
เตรียมมุกอะไรไปสู้รบตบ
<laughs> ก็เดี๋ยวคงต้องให้เขาช่วยเตรียมอะค่ะ <laughs> ค่ะ
ติดตามการประชันบทบาทครั้งแรกของคริสและตุ๊กกี้ได้ โดยจะเริ่มเปิดกล้องในต้นเดือนหน้า และมีคิวเข้าฉายปลายปีนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ใครที่คิดถึงความน่ารักสดใสของคริสหอวังก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนช่วงเฮฮาหน้ากองวันนี้ค่ะ น้องใบเตยของเรานะคะ